หายแล้วค่ะ ลูกงูหน่อย เศร้าแล้วแต่ว่าแผลเอ่อ ก็ยังเป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะค่ะ อันนี้ ถ้าผู้เลี้ยงงัวคือกันก็สิฮู้จักเนาะค่ะว่า ลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ งามค่ะ ลักษณะลักษณะนี้ ถูกต้องเลยเนาะค่ะ หน้าเขาก็ได้พอค่ะ ว่าเฮาก็ฮอดแต่ได้เจ็ดเดือนนะคะพี่น้องประมาณเจ็ดเดือนค่ะ เบื้องหน้าลักษณะค่ะ งามค่ะ ก็คิดว่าสิเอาเขาไว้เป็นเป็นแม่บอกนะคะ แม่บอกอยู่คอกค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของลูกของซีไว้กะสิมักทองไล่เนาะค่ะทองเขาสิเป็นไล่ๆแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ